สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้บ่มีหยังมากมายพี่น้อง กินข้าวกับลาบไก่ กินข้าวกับลาบไก่ แล้วก็น้ำพริกปลาทู อันนี้เป็น อันนี้เป็นมันเชื่อมแล้วก็เฉาก๊วยเด้อพี่น้องเนี่ย มันเชื่อมเฉาก๊วย แล้วก็ อันนี้เป็นขนมถั่วแปบ ตะโก้ ตะโก้ไส้มะพร้าว ตะโก้ไส้เผือกมะพร้าวก็ว่ากันไป มันเชื่อมเห็นไหม มันเชื่อมยั่วๆเลย ซื้อมามันถูกดีพี่น้อง อย่างกระปุกเนี่ยยี่สิบบาทเองเนี่ย ข่อยซื้องานวัดประเพณีงานวัดน่ะเป็นร้อยร้อยห้าสิบพุ่นน่ะ แล้วก็มีน้ำอันนี้กะทิให้ให้เขาพร้อม มันจะมาเป็นชุดอย่างนี้เลยเนี่ย มาเด้อพี่น้อง กินข้าว กินข้าวกินเอ กินข้าวก็ลาบไก่ ที่มันเหลือน้อยเพราะอะไรพี่น้อง ก่อนจะมาถ่าย YouTube อ่ะ ก่อนจะมาถ่ายเอ โอ้ ก่อนจะมาถ่ายบุ๊บบุ๊บบุ๊บเด้อพี่น้องเนาะ กินมาแล้วหลาย ตะแล้วพี่น้อง อันนี้ก็น้ำพริกปลาทู น้ำพริกปลาทู กินที่เหลือเนาะพี่น้องเนาะ เจ้าอยากกับมาเด้อ อืม อืม เดี๋ยวลาบไก่ น้ำพริกปลาทูหอมหอม แล้วก็ผักกันมีดอกแคกับไอ้ ดอกแคแล้วก็กวางตุ้ง เหลืออย่างละนิดละหน่อย ได้จักนาทีก็เอา อืม พอได้หายอยาก เอาอีกอย่างก็คนมันมีรายได้พี่น้อง ยังไม่มีรายได้จ้ะพี่น้อง อืม แต่ละมือแต่ละเว้นข่อยกินหลายอยู่ที่พี่น้อง น้ำพริกปลาทูอร่อยวันนี้ ปลาทูปลาร้า อืม ดอกแค อร่อย